โลโลตโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Bus Simulator Indonesia นะครับผมก็เป็นเกมที่มีคนขอมาสักพักหนึ่งแล้วแหละนะครับผมพี่อั๋นเล่น Bus Indonesia หน่อยนะมันมี mod เพียบเลยนะผมก็ได้ไปหามาแล้วทุกคนก็ค่อนข้างมี mod เยอะนะครับผมนี่โดยเฉพาะนี่คอกซิ่งนะครับผมมี จี ที แปดหก ก็มีนะ <laughs> ฟิวฟ้าวเลยนะทุกคน Nissan Skyline ก็มีนะทุกคนนะผมโคตรชอบเลยนี่รถลากครับทุกคนนะคือผมก็จำไม่ได้นะว่าเอามาจากไหนนะผมเอามาจากหลายที่มากทุกคนเออนี่ Honda Jazz ก็มีนะครับผมเดี๋ยวนี้เราจะไปเล่นอะไรดีอะนี่รถบรรทุกก็มีนะทุกคนนะรถบรรทุกสิบล้อนะทุกคนก็มีนะเออค่อนข้างเยอะเลยนะเดี๋ยวผมเอาคันนี้ไปวิ่งดีกว่าวิ่งอ่าวิ่งส่งผักนะครับผมไปกันที่ free mode นะครับอ่าวิ่งจากไหนไปไหนดีวิ่งจากโยยอกยากาตาไปที่โซโล่แล้วกันอ่ะหกสิบห้ากิโลเมตรไปวิ่งส่งผักกันทุกคนมันน่าจะมี Bus Simulator Thailand บ้างเนาะผมว่าถ้ามีนะผมว่าผมว่าดีเลยนะทุกคนนะไหนดูซิว่าคันนี้มันมีอะไรแบบว่าเจ๋งๆบ้างนะครับผมไหนขอดูซิภายในภายในแบบว่าเจ๋งอยู่ทุกคนมีดิฟงดิฟฟี่ด้วยนะครับผมใช้ได้เลยใช้ได้เลยแล้วก็มีอะไรอีกไหนขอดูหน่อยสิเฮ้ยแม็กเท่ว่ะทุกคนนะแม็กเลนโซ่นะทุกคนเป็นกระบะคอกซิ่งครับซึ่งไม่มีไม่มีผักไม่มีของไม่มีอะไรเลยนะทุกคนคนขับก็ไม่มีนะทุกคน <laughs> เปิดอะไรได้บ้างโอ้อันนี้โหลดเตี้ยนะครับโหลดเตี้ยก็ดูดีนิดนึงนี่ยกสูงไอ้เบอร์สองนี่คืออะไรอ๋อเบอร์สองเปิดกระบะนะครับผมจริงๆไม่ต้องมีก็ได้กระบะใส่ iron bar อยู่แล้วนี่ใช่ไหมอันที่สามคือเปิดฝากระโปรงเนี่ยโอ้โหดูเทอร์โบสิใหญ่มากทุกคนอินเตอร์ก็ใหญ่นะครับผมเฟี้ยวฟ้าวอยู่อ่ะปิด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 อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นคันนี้กันดีกว่าทุกคนไปครับโอ้โหฟังเสียงอือหือเสียงเสียงสุดยอดเลยฮะโอ้โห drift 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 burn ยางได้ไหมเนี่ยไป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 เดี๋ยวเราจะไปวิ่งส่งผักกันนะครับเจอเด็กๆเจอเด็กๆเอ้ยเด็กๆมันต้องการอะไรนี่บีบแตรใส่เลยอ่าบีบแตรใส่แค่นั้นแหละแล้วก็ไปกันต่อไปเติมน้ำมันก่อนดีไหมทุกคนจังหวะจังหวะนี้ต้องเติมน้ำมันทั้งที่หนึ่งโห drift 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 กระบะซิ่ง drift โชว์ครับฟิวฟ้าวเลยมาฮะมาฮะเฮ้ยฝนตกด้วยว่ะโอเคเติมน้ำมันเติมให้เต็มแม็กเลยนะครับ อ่าเติมน้ำมันเติมน้ำมัน
Hati-hati di Nol ya.
อุ้ย มีฟ้าผ่าด้วยว่ะ เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ เติมหมดไปกี่ร้อยวะเนี่ยแปดร้อยแล้วทุกคน เราจะเติมให้เต็มถังเลยนะครับผมประมาณร้อยสามสิบสี่ลิตรนะครับผม ร้อยสามสิบสี่ลิตรเป็นเงินเท่าไหร่
Terima kasih, hati-hati di jalan.
สองพันสิบบาท โอ้ เยี่ยมยอด ไปไป เดี๋ยวเราไปวิ่งงานกันต่อนะครับผม นี่ลัดไปเลยแล้วกัน <laughs> ไปชนเขาล้ม <laughs> ไปไปไปทุกคน ไปวิ่งงานกันทุกคนนะ อุ้ยเครื่องแรงว่ะทุกคน เครื่องแรงเครื่องแรงเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย รู้สึกว่ารถเรามันค่อนข้าง จะท้ายปัดนิดนึงนะครับผมสงสัยต้องโหลดเตี้ยปะอ่ะโหลดเตี้ยก่อน อ่าดูซิโหลดเตี้ยเราจะหายไหมนะทุกคนนะ นี่มุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับผม อุ้ยอย่างซิ่งว่ะรถเรา วิ่งสองร้อยครับ อุ้ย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 ชนรถน้ำมัน <laughs> โอ้ชนเขาไปทั่วเลย ชนเขาไปทั่วไปมั่วตัวไปหมด เออเบียดเบียด เบียดออกไป <laughs> พี่อั๋นขับรถโคตรสมจริงเลย <laughs> ไปครับผม ความเร็วร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบ โอ้โหโคตรแรง วิ่งยาวไป โอ้ยสามล้อ <laughs> โอ้ย <laughs> ความความความ ไปกันต่อไปกันต่อ โคตรโคตรแรงเลยว่ะรถเรา ไปครับไปครับ อืมโคตรซิ่งอ่ะโคตรซิ่งอ่ะ เบรกเบรก <laughs> แรงจัดแรงจัด ไปไปไป มันค่อนข้างขับยากนะทุกคนนะ คือรถมันซิ่งก็จริงอะแต่ว่ามันท้ายมัน ท้ายมันจะบอกว่าไงดีอะมันปัดมากเลยทุกคน โอเคนี่นี่โอ้โหปัดปัด เนี่ยแทบจะดิฟตลอดเวลานะครับผม เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ ไปยิงยาวไป ผ่านแลนด์มาร์กด้วยนะครับผมเสาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อาจจะเป็นอนุสาวรีย์ หรือไม่ก็ศาลหลักเมืองอะไรเงี้ยนะ <laughs> ชนรถน้ำมันคว่ำแล้ว <laughs> พี่อั๋นขับรถได้โคตรสมจริงเลยพี่โอ้แน่นอนนะน้อง ไม่มีใครสมจริงเท่าพี่มาก่อน <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมว่าเลิกขับดีกว่ามั้ง <laughs> ขับยากซะเหลือเกิน ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของ mod ด้วยนะครับผมผมก็ไม่รู้ไปเอามาจากไหนนะผมลงไว้นานแล้ว ลงไว้ตั้งแต่ทำคลิปแรกครับผม นี่ผ่านมานานแล้วเนี่ยนานมากแล้วไม่รู้ว่าเอาไปเอามาจากไหน เดี๋ยวผมจะลองไปหาลิงก์ให้แล้วกันนะทุกคนแต่เอามาจากใน YouTube นี่แหละ เอามาจากช่องไหนสักช่องหนึ่งนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับ ไปไปไปซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย มุดไปทั่วหมดตอนนี้ เหยียบมิดเหยียบมิด อ้าวซิว่าเราจะวิ่งไปถึงฝั่งฝันไหม รู้สึกว่าแหกทุกโค้งเลยเหมือนกันนะครับผม ดูวิ่งสามร้อยกว่า วิ่งสามร้อยกว่าไม่เบรกด้วยโอ้ <laughs> โคตร simulator เลยครับตอนนี้ <laughs> อ้าว ชิบหายแล้วรถคว่ำ ช่วยด้วยรถคว่ำ โอ้ตั้งสองพันเลยเหรอ สองหมื่นนี่ว่า ผมมีตังค์เปล่าวะ ผมน่าจะมีอยู่พอประมาณ อ่ะโอเค ได้อยู่ได้อยู่ แม่กระบะซิ่งเรานี่มันแรงจริงครับทุกคน แรงแบบ แรงเกินอ่ะนะ แรงเกิน รถชาวบ้านเขาอะ โอเคไปครับ วิ่งกันไหลทางนี่แหละทุกคน ไปยาวไป กระบะคอกซิ่งวิ่งส่งผักครับผม ไอ้เลี้ยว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  โอ้ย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  ความอีกแล้ว มาผิดทางมาผิดทาง ขออนุญาตเลี้ยวแป๊บนึง เออเลี้ยวนี่เลี้ยวนี่ นี่นี่นี่ท้ายมันปัดอย่างเงี้ยทุกคน ขับยากอยู่นะ กระบะคอกซิ่ง ทำไปเล่นไป เออจะว่าไปเราก็ไม่ได้รับผู้โดยสารนี่หว่า <laughs> ผู้โดยสารจะนั่งไหนไปวะเนี่ย นั่งคอกไปนะทุกคน โอ้ดิฟอีกแล้วดิฟอีกแล้วโอ้โห ผมว่าเปลี่ยนดีกว่าไป เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนรถดีไหม ไม่ได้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 ต้องเปลี่ยนหรอกทุกคนไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อ ไปให้มันถึงจุดหมายปลายทางดิใช่ไหมอุตส่าห์มาทั้งทีอ้าว <laughs> ผมว่าไปไม่ถึงฝั่งฝันมาทุกคนคุณตำรวจช่วยด้วยอ้าวคุณตำรวจไปนู่นแล้ว โอ้ไม่มีใครช่วยผมเลย ผมว่าเปลี่ยนรถดีกว่าโอเควิ่งกันต่อวิ่งกันต่อ วิ่งไปไหนไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ยอ้าว จี พี เอส ไม่เตือนด้วยบอกกระบะคอกขับยากแล้วไอ้สิบล้อคันนี้ขับยากกว่า <laughs> ขับยากกว่าเยอะเลยโอเคเอ้ยดิฟอีกแล้วดิฟอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยด้านไง ด้านไงคว่ำไหมเอ้ยเกือบไปแล้ว นิดเดียวนิดเดียว โอเค ไปกันเรื่อยๆครับ เป็นหกสิบกิโลที่วิ่งกันค่อนข้างนานพอสมควร <laughs> วิ่งนานจัดประเด็น ประเด็นที่เราไม่ได้รับผู้โดยสารสักคนเลยเนี่ย ว่าไปมันรับไม่ได้นะทุกคนใช่ไหมเหมือนรถมอดมันจะรับไม่ได้หรือเปล่า เออ เฮ้ยเอาเงี้ยเอาเงี้ยเอาเงี้ยโอ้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  โอ้ ทำไมรถผมมันโหดขนาดนี้เนี่ย โอ้โห คือแบบ ไม่มีอะไรหยุดรถผมได้ตอนนี้ <laughs> ไปครับเฮ้ยโดนแซงว่ะโดนแซงแซงคืนแซงคืนเบียดเบียดนี่เบียด อ่าแล้วผมเจอทัวร์นรกแล้วตอนเนี้ยมาครับ <laughs> เอ้ย <laughs> ไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว <laughs> สิบล้อก็บอกว่ากูไม่ยอมรถทัวร์ก็บอกกูก็ไม่ยอมเหมือนกัน <laughs> ไปไปกันต่อครับผม ไปกันที่เมืองโซโล่นะ เราก็ขับสิบล้อซิ่งไปเรื่อยนะทุกคน รู้สึกว่ากระบะมันจะบักๆหรือเปล่า ผมขับไปเปิดนี้ไปได้ไหมเออ <laughs> อุ้ยมองไม่ค่อยเห็นทางเท่าไหร่ เอาลงเถอะเอาลงเอาลง เออเอาลงน่าจะดีกว่านะ เฮ้ยแรงอยู่แรงอยู่ชนรถเข้าไปทั่วเลย ผมพยายามขับสมจริงแล้วทุกคนแต่ว่ามันสมจริงไม่ได้ว่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเอา <laughs> เอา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 เข้าไปเอาเอา <laughs> พอพอ วันนี้น่าจะไปไม่ถึงฝั่งฝันจริงๆแล้วไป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  เอาแปดหกไปซิ่งกันหน่อยทุกคน ไปครับ วิ่งร้อยยี่โอ้ยเบรกก่อนเบรกก่อน ทางตรงแล้วทางตรง แวบ โอเคครับผมไปยิงยาว จังหวะนี้ จังหวะนี้ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบสองร้อยโอ้โห โอ้โหเอาเรื่องว่า สองร้อยหกสิบโอ้โหโอ้ยปัดปัดปัดเอาโหลดแมปอีกโอ้โหซิ่ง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 เบรกก่อนเบรกก่อนโอ้โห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  แรงจัดอ่ะไม่มีเบรกอ่ะทุกคน แต่เรามุมมองบุคคลที่หนึ่งดินี่ มุมมองบุคคลที่หนึ่งก็ใช้ได้อยู่ <laughs> ไปครับ ไปครับ ไปครับเสาไฟฟ้าครับ พี่ไม่เลี้ยวแล้วพี่เอ้ย แรงจัดประหลัดบอก ประหลัดคนไหนบอกวะ <laughs> คืออยากให้ถนนมันตรงๆแล้วก็แบบไม่มีรถด้วยทุกคน ถ้ามันไม่มีรถมันจะดีมากเลย อยากรู้เหมือนกันว่า top speed มันจะวิ่งได้เท่าไหร่ ทางนี้มีรถไหมวิ่งทางนี้ดิ ไปครับ ยิงยาวไป สับสี่สับห้าสับหก สองร้อยกว่า เนี่ยมันรถมันเยอะไปหน่อยว่ะ อ้าว อ้าวติดอะไร ถอยหลังก่อน ไป อุ้ยสามล้อแซง <laughs> ถ้ามีทางตรงๆมันจะดีมากเลยนะทุกคนนะ อ่าตรงนี้ทำถนน โอ้โหรถเราเบียดเบียดรถไอ้นี้กระเด็นเลยอะ รถเอรถทัวร์กระเด็นเลยทุกคนนะ มาลองเส้นนี้ดูดิ เส้นนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่ ไปครับสองร้อยกว่า ไปครับ ไปครับ โอ้โห รถมันปัดก่อน รู้สึกว่าช่วงล่างมันไม่ค่อยดีครับ วิ่งยิ่งวิ่งเร็วยิ่งเลี้ยวเลี้ยวไม่ได้นะ แล้วรถมันก็ปัดนะครับผม โอ้ยไปครับ ไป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  ใครมาผมชนหมดอ่ะเอา <laughs> รถมันไม่ยอมเลี้ยวอ่ะทุกคน นี่ชนตำรวจเลย เออซิ่งอยู่ซิ่งอยู่ อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเอาคันอื่นมาขับต่อ อ่าลอง อาร์ สามสี่ บ้างนะครับผม อุ้ย อาร์ สามสี่ โคตรแรง ไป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  ไปครับผม ยิงยาวไปฮะ ตรงนี้ทางโค้งเบานิดนึง เออแหกโค้งแหกโค้ง โอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อย วิ่งกันต่อวิ่งกันต่อ ไอ้ตรงนี้มันทำไมให้เราวิ่งมาทางวนแบบนี้วะเนี่ย วิ่งเข้าเมืองนี่หว่า เข้าเมืองรถเยอะ รถโคตรเยอะเลย ซิ่งไม่ค่อยได้ครับ รถมันเยอะไปหน่อย โอ้ย พยายามเลี้ยวสุดสุดๆแล้วนะ มันไม่ยอมเลี้ยวอ่ะ ไปครับผม สามร้อยทุกคน <laughs> สามร้อยกว่า โอ้โอ้โอ้สี่ร้อย <laughs> สี่ร้อยอัดเข้ากับกำแพง <laughs> เอาบักไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม อุ้ยภายในสามสี่โคตรเจ๋งอะทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่าตอนนี้รถมันบักไปที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ออกออกออก ก็ถือว่าสนุกอยู่นะครับผมสำหรับการลง mod นะ mod รถต่างๆนะ ใน Bus Indonesia นะครับผม ก็เห็นมีหลายคนขอกันมานะ ก็เล่นให้ดูแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้นะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน